สำหรับ Honda Civic นะครับ เวลาเปลี่ยนโช้คแต่งอัปเกรดไปแล้วนะครับ แล้วมีอาการจั๊มแล้วเสียงดังนะครับอึดอัดอึดอัดพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมีเสียงนะครับ ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้นะฮะอันดับแรกนะครับจะเป็นที่ตัวเบ้าโช้คอันนี้ครับ นี่ฮะของเดิมเอ้ยของเดิมอันนี้นะครับนี่มันจะหนาๆแบบนี้นะครับคือมันยังไม่ได้ตัดนะครับ ผมไปเจียมาแล้วหนึ่งฝั่งให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับทำไมต้องเจียนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับที่คันนี้ Civic เอฟ ซี เนี่ยใช้เป็นโช้ค Street Advance Z นะครับ ก็จะเป็นโช้คที่อัปเกรดคือมาพร้อมสปริงยกชุดแบบนี้เลยนะครับ คือสปริงของใหม่เนี่ยมันจะเป็นขดแบบเป็นโอ่งแบบนี้นะครับ จะเป็นโอ่งแบบนี้นะฮะเวลาเราใส่ใช้เบ้าเดิมเนี่ย นะครับ คือสปริงเนี่ยต้องใช้เบ้าเดิมนะครับ เวลาใส่เข้าไปปุ๊บติ่งตรงนี้มันจะมาเบียดกับช่วงนี้นะครับ เวลาจั๊มนะครับ หรือน้ำหนักรถกดลงมาเนี่ยระยะของตรงนี้มันจะอยู่ตรงช่วงนี้พอดีนะครับ มันก็จะเบียดกันอึดอัดอึดอัดนะครับ ถ้ายังไม่เจียนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่เจียก็จะหนาแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแค่ตัวหัวล็อกปลายสปริงเท่านั้นเองนะครับ เจียให้มันบางต่ำไปเฉยๆเพราะเวลาเราจั๊มลงมาเนี่ย ตรงนี้มันก็จะไม่เบียดกับช่วงนี้นะครับ อันนี้คือเจียแล้ว มันก็ยังล็อกหัวสปริงได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะไม่มาเบียดตรงช่วงนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งเทคนิคนะครับ Street Advance เนี่ยมันจะมีโช้ครุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะมียางกระแทกมาให้นะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะไม่มียางตัวนี้มาให้นะครับ จะต้องใช้ยางกระแทกเดิมนะครับ แนะนำว่าต้องตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่งั้นเวลากดรถลงมาระยะโช้คเนี่ยมันโหลด Street Advance เนี่ยจะโหลดได้ หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ สามสิบมิลลิเมตรครับ ระยะโช้คเนี่ยตรงแกนนะครับ มันจะมาเบียดกับช่วงนี้นะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับ มันก็จะดังเสียงอึดอัดอึดอัดอึดอัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ตระกูล Civic จะต้องเจอนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเติมตัวปรับ camber หลังด้วยนะครับ ของ เอ็น อาร์ พี นะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีของ Hard Race ที่แพงขึ้นไปอีก ก็จะต่างกันที่วัสดุนะครับ Hard Race จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ช่วยเรื่องลดอาการกินยางครับนี่อย่างคันนี้ ยางมันจะเป็นบ้างๆแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จะไม่เสียตรงนี้ครับ ลดอาการกินยางด้านในนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆครับมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ